อ.ปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ.คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอ.ปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์เทิดทูนมั่น สงขลานครินทร์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ วันนี้เราพบกันนะคะ วันอังคารที่ 2 กันยายน 2568 ค่ะ อยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้จนถึงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาค่ะ วันนี้ที่นี่มอนะคะ ติดตามการเตรียมจัดกิจกรรมมอวิชาการค่ะ ประจำปี 2568 นะคะ ซึ่งก็จะจัดในวันที่ 3 กันยายนในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันนี้มีจาก 2 หน่วยงานที่จะมาร่วมแนะนำนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจในงานมอวิชาการปีนี้ที่มอปัตตานีค่ะต้อนรับท่านแรกนะคะ ดร.ฮาฟิซ สาและนะคะ หัวหน้าศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามอปัตตานีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์อาฟิศจากคณะรัฐศาสตร์มอปัตตานีด้วยนะคะ เป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มอปัตตานีด้วยค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะในเรื่องของโครงการแก้จนนะคะของมอปัตตานีนะคะต้อนรับน้องอามีราเจเตะนะคะศูนย์เป็นเจ้าหน้าที่นะคะประจำศูนย์ประสานงานนะคะการ ประสานงานวิจัยนะคะการแก้ไขปัญหาความยากจนจังหวัดปัตตานีนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอามีราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ วันนี้มาร่วมพูดคุยกันในรายการของเรานะคะ เดี๋ยวเริ่มจากในส่วนของกิจกรรมจากศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษานะคะ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจทั้งเรื่องของงาน เสวนานะคะ การบรรยายนะคะ ในเรื่องของแรงบันดาลใจ ประสบการณ์นะคะจากต่างประเทศ แล้วก็รวมถึงโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ประสบการณ์และแรงบันดาลใจจากต่างประเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์อาฟิศได้เล่าให้ฟังนะคะว่าน้องๆที่สนใจนะคะในเรื่องนี้จะมาร่วมเรียนรู้กับเราได้อย่างไรบ้างค่ะ เชิญอาจารย์อาฟิศค่ะ
ครับ ก็ทักทายท่านผู้ฟังนะครับทางบ้านนะครับ แล้วก็ ผู้ที่มีความสนใจที่จะมาร่วมงานมอวิชาการในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับทางศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา เราเรียกสั้นๆว่าศูนย์สมุทรรัฐเนี่ยนะครับที่
ศูนย์สมุทรรัฐค่ะ
ดูเรื่องประเด็นที่เป็นงานบริการวิชาการงานวิจัยนะครับรวมถึงการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร หรือทำกิจกรรมเชื่อมโยงนะครับผู้คนที่เกี่ยวข้องกับ จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนล่างนะครับประเทศที่เป็นคาบสมุทรมลายูและหมู่เกาะนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับกิจกรรมของเราก็จะแบ่งเป็นภาคเช้ากับภาคบ่ายนะครับภาคเช้าก็เป็นการจัดแสดงนิทรรศการนะครับที่บริเวณ
ค่ะ
ห้อง 19107 นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าห้อง 500 นะครับห้องใหญ่มากนะครับโล่ง
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็จะเป็นนิทรรศการของ ภาพวาดนะครับที่ศิลปินจากประเทศไทยเนี่ยได้เดินทางไปยังประเทศมาเลเซียนะครับเพื่อที่จะวาดภาพ ฉลองครบรอบความสัมพันธ์ 68 ปีไทยมาเลเซียนะครับซึ่งเราก็
อืมค่ะ
ให้โจทย์ในเรื่องของSDG เข้าไปด้วยนะครับเราก็พยายามที่จะคัดเลือกภาพมาที่มันจะเชื่อมโยงกับ
อืมใช่ค่ะ
SDG โดยเฉพาะยิ่งถ้ามองในมิติการศึกษาเนี่ยนะครับเราก็พบว่าคนไทยไปเรียนที่ประเทศมาเลเซียเยอะมากนะครับอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของนิทรรศการภาพวาดนะครับ
ค่ะ
ในช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็นการเสวนาซึ่งมี 2 วงด้วยกันนะครับวงที่เป็นนักศึกษามอ.ปัตตานีนะครับที่ได้โอกาสไปเรียนในต่างประเทศทั้งโครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้นนะครับเป็น
ค่ะ อืม
ไม่ถึงสัปดาห์หรือสัปดาห์กว่าๆหรือแม้กระทั่งแลกเปลี่ยน1เทอมนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็จะมีตัวแทนนักศึกษาที่ได้มีประสบการณ์ในต่างประเทศ 6 คนนะครับ จากอินโดนีเซียนะครับไปที่มหาลัยชั้นนำนะครับของอินโดนีเซียที่กาจามาดานะครับมหาลัย UM นะครับ University Malaya ที่เวียดนามนะครับเป็นโครงการที่ไปนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ SDG เนี่ยนะครับก็
ค่ะ อันนี้สไลด์เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่งของสมุทรรัฐค่ะ
เป็นตัวแทนของนักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือกไป
อืม
present ที่เวียดนามนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ไปแลกเปลี่ยนที่จีนนะครับรวมถึง ที่ ไต้หวันด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือที่ตุรกีนะครับมีโอกาสได้ทุนไปเรียนภาษาที่นั่นนะครับก็จะมาร่วมแลกเปลี่ยนว่า
ค่ะ
เขา มีเส้นทางอย่างไรนะครับแสวงหาโอกาสสำหรับตัวเองที่จะได้ทุนไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศอย่างไรนะครับก็เป็นในเรื่องของ
อืม ค่ะ
how to ว่าทำยังไงสำหรับน้องๆนักเรียนมัธยมหรือนักศึกษานะครับที่อยากจะไปต่างประเทศนะครับก็มาฟังกันได้นะครับรวมถึงประสบการณ์และก็แรงบันดาลใจที่จะได้รับจากพี่ๆมหาวิทยาลัยนะครับ
อืม
วงที่2นะครับก็จะเป็นวงที่อาจจะมีอายุขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ถึงกับอายุมากนะครับเป็นอาจารย์ที่ยังคงเป็นวัยรุ่นนะครับมีนักวิจัยอิสระนะครับมาคุยใน
ค่ะ อา ค่ะ
ประเด็นคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่จะไปต่างประเทศด้วยหรือบางคนเคยไปต่างประเทศแล้วนะครับบางคนก็กำลังศึกษาอยู่นะครับก็จะมี
อืม ค่ะ
อาจารย์นาเดียปายอนะครับเป็นอาจารย์ใหม่ของคณะรัฐศาสตร์ซึ่งท่านเองก็ไปเรียนที่ฟินแลนด์นะครับซึ่ง
อืม
มีชื่อเสียงในเรื่องของการศึกษาที่มีคุณภาพนะครับคือ
อาใช่
ของสมุทรรัฐพวกนี้เราเน้นเรื่องของ SDG 4 นะครับที่เป็นการศึกษา
อา ก็คือด้าน
ที่มีคุณภาพครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดอาจจะคุยอีกทีหนึ่งในตัวของ
คุณภาพด้านการศึกษา อา ค่ะ
SDG 4 ว่าเรามองยังไงทำไมถึงทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ
ได้ ค่ะ
นักวิจัยอิสระที่เรียนมาหลายใบแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
จากกาตาร์นะครับแล้วก็จากมาเลเซียก็ปริญญาโทก็2ใบนะครับแล้วก็กำลังเรียนเอกอยู่นะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ถือว่ามีแรงบันดาลใจในด้านการศึกษานะครับเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆมามากมายนะครับก็จะเป็นคุณยูฮันสตาปอนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็จะเป็น
อื ม ค่ะ ค่ะ
น้องนะครับที่ จบสาธิตมอ.แล้วก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเป็น
ค่ะ
ลูกของ ศาสตราจารย์ดร.สุกรีฮะจีสาแมนะครับกับพี่โซเฟียที่เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ของเราน้องเองเนี่ยจบป.ตรีแล้วก็ได้ทุนข้ามไปเรียนปริญญาเอกเลยที่มหาวิทยาลัยเอดินบะระนะครับที่สกอตแลนด์นะครับก็
อ๋อค่ะอืม อืมสกอตแลนด์ค่ะ
กำลังจะเดินทางไปนะครับเราก็ชิงตัวมาพูดให้น้องๆฟังก่อนนะครับว่าเรียนยังไงนะครับถึงมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่จากตรีไปเอกอย่างเดียวแต่ว่าไปเรียนต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ตัวน้องเองก็มีโอกาสที่จะไปแลกเปลี่ยนหรือว่ามีประสบการณ์ในการไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่า
อืม ค่ะ
สิงคโปร์ในช่วงที่เรียนปริญญาตรีหรือที่อื่นๆนะครับก็ เดี๋ยวเรามาร่วมฟังกันได้นะครับถ้าอยากจะเห็นแนวทางว่าทำอย่างไรนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคำว่าแรงบันดาลใจนะครับเราต้องการสิ่งนี้ครับ
อา ค่ะน่าสนใจอืม ใช่ อันนี้ก็น่าจะตอบประเด็นชัดเจนเรื่องของ SDGs ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาซึ่งวันพรุ่งนี้เชื่อว่ากลุ่มเป้าหมายของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆนักเรียนนะคะที่อยู่ในช่วงวัยของการเรียนรู้แล้วก็กำลังมองหาโอกาสที่จะช่วยให้ความฝันหรือความตั้งใจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือเป็นจริงดังนั้นก็ไม่อยากให้พลาดสำหรับช่วงเสวนาทั้งช่วงเช้าและภาคบ่ายนะคะของศูนย์สมุทรรัฐนะคะซึ่งจะจัดอยู่ที่ห้อง 19107 หรือว่าห้อง 500 ที่อาคารเรียนรวมตึก 19 มอ.ปัตตานีนะคะเดี๋ยวอาจจะช่วยเสริมช่วงท้ายได้นะคะของอาจารย์ฮาฟิซทีนี้มาที่เรื่องของ
ครับ
ภารกิจแก้จนนะคะอันนี้น่าจะเป็นที่รู้จัก อย่างกว้างขวางในบทบาทที่มอ.ของเรานะคะได้เข้ามามีส่วนสำคัญโดยเฉพาะทั้งบทบาทของนักวิจัยองค์ความรู้บูรณาการร่วมนะคะในการที่จะทำเรื่องนี้นะคะแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของ SDG ที่ 1 เรื่องของการขจัดปัญหาด้านความยากจนในทุกรูปแบบด้วยทุกที่ด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องอามิราเล่าให้ฟังว่า ศูนย์แก้จนของเรามาร่วมนำเสนอ ผลของการขับเคลื่อนงานวิจัยนี้ในรูปแบบใด แล้วก็มีตัวอย่างอะไรจะให้เราได้มาเรียนรู้กันบ้างคะ
ค่ะค่ะก็สวัสดีแล้วก็ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็
ค่ะ
แนะนำศูนย์แก้จนก่อนนะคะก็จะ
ค่ะ
ศูนย์เรานะคะก็จะเป็นศูนย์ประสานงานการวิจัยแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะก็จะจัดตั้งอยู่ที่สำนักงานวิทยาเขตค่ะก็ภารกิจหลักๆของเรานะคะเราก็จะทำงานวิจัยแก้จนนะคะในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ อืม
เรียกได้ว่า ทุกคนทราบกันว่าในจังหวัดปัตตานีบ้านเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ติดอันดับความยากจนมาหลายปีใช่ไหมคะ
ค่ะอาใช่
ทีเนี้ยค่ะ ครั้งนี้ค่ะทางมอเราเองค่ะก็ได้นำ องค์ความรู้ด้านงานวิจัยค่ะมาร่วมกันพัฒนาพื้นที่ค่ะว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะที่จะสามารถช่วยพื้นที่ในเรื่องของยกระดับเศรษฐกิจฐานรากในชุมชนบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ในส่วนของ
ค่ะ อืม ค่ะ
งานมอวิชาการในวันที่3ที่จะจัดขึ้นนี้นะคะก็
ค่ะ
ทางศูนย์เราค่ะก็ได้ นำนิทรรศการผลการดำเนินงานวิจัยที่เราได้ไปลงพื้นที่ปฏิบัติงานในแต่ละพื้นที่ในจังหวัดปัตตานีค่ะว่าเราได้มีองค์ความรู้อะไรที่ลงไปใช้ในพื้นที่ชุมชนแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
มีนวัตกรรมอะไรที่สามารถยกระดับ เศรษฐกิจฐานรากให้ชุมชนเนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีนิทรรศการค่ะแล้วก็มี หนังสือที่เรารวบรวมผลการดำเนินงานค่ะเพราะว่าในงานวิจัยของเราค่ะแล้วก็จะมีหลายๆโมเดลปฏิบัติการค่ะว่าในที่เราลงไปในบริบทพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ค่ะก็จะมีความต่างกันค่ะแล้วก็จะมีหนังสือในหลายๆ
อืม
หลักสูตรที่เรา
ค่ะ
สามารถแบบเข้าไปอ่านแล้วก็ร่วมกันชมได้แล้วก็พิเศษค่ะในวันงานเราก็จะมีแจกหนังสือด้วยค่ะพี่ปุ้ยค่ะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะนอกจากนิทรรศการที่เรานำเสนอให้ทุกคนได้ไปเรียนรู้แล้วก็ชมแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องของ
อืม อืม
การทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆค่ะซึ่งในปีนี้เนี่ยค่ะเราก็มาในธีมของเพลงสนามอะไรนะคะ
ค่ะ อืม
Research Playground ค่ะก็คือเป็นสนามเล่นของนักแก้จนรุ่นเยาว์นั่นเองค่ะพี่ปุ้ยก็คือว่าเราอยาก
อา ค่ะเอออันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะเราอยากจะให้น้องๆอะค่ะมาร่วมกันระดมความคิดว่าถ้าสมมุติว่า
อา อืม
พื้นที่บ้านเราเนี่ยมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีแนวคิดหรือไอเดียอะไรที่จะไปช่วยพัฒนาในพื้นที่ของบ้านเราแล้วก็
อืม อืม ยกระดับขึ้นมานะอย่างอาจจะรายได้เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดี
ใช่ ใช่ค่ะ
เราจะสร้างอาชีพรายได้ขึ้นมาอย่างไรได้บ้าง
ใช่ใช่ค่ะก็แล้วก็อีกทั้งเราอยากจะให้น้องๆอะค่ะมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นภาพฝันหรือความหวังที่อยากจะเห็นว่าในพื้นที่บ้านเราเนี่ยอยากจะให้เป็นอย่างไรในอนาคตอย่างงี้ค่ะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมสนุกๆค่ะว่าจะให้น้องๆได้รู้จักว่าแก้จนงานแก้จนมีลักษณะเป็นอย่างไรแล้วก็มาร่วมกัน
อืม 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 ค่ะ อา
เขาเรียกว่าเรียนรู้กันก้าวต่อก้าวว่าเราจะร่วมกัน
ค่ะ
ลงมือกันอย่างไรถ้าในฐานะที่เราเป็นคนในพื้นที่
อืม อืม
ปัตตานีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอยากจะให้ช่วยไกด์นิดหนึ่งว่าเวลาที่เราไปคุยกับเด็กๆเนาะว่าวิจัยแก้จนหรือว่าการแก้จนเนี่ยเราจะสื่อสาร สิ่งเหล่านี้ให้เด็กเข้าใจง่ายๆเราจะอธิบายเขาอย่างไรได้บ้าง
จริงๆจริงๆถ้าพูดถึงความยากจนเนี่ยคนบ้านเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆเราก็ไม่ได้มีความลำบากหรืออะไรขนาดนั้น
อืม เออนะสวนเราก็มีนะ
ใช่ค่ะทุกคนก็จะมีความคิดทัศนคติ
เนาะ ในน้ำก็มีปลาอะไรอย่างเงี้ยนะฉันจะจนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> อืม
ใช่ใช่ค่ะมีใช่เราก็ไม่รู้ว่าแบบนี่เราจนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็พยายามที่จะพูดให้กับให้น้องๆได้ เหมือนนึกภาพว่า
อา
ในอนาคตเนี่ยเราอยากมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรเราจะยกระดับจากเดิมที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ให้มันดีขึ้นอย่างไรแล้วก็ ช่วยที่บ้านช่วยพ่อแม่
อืม
ได้อย่างไรในเรื่องของ ที่จะให้มีอนาคตที่ดีขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้คุณภาพชีวิตแล้วก็เรื่องของการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆในสังคมสิทธิ์ต่างๆที่ควรที่จะได้รับอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ อา อา ค่ะ ค่ะเหมือนอาจารย์นภจะช่วยเสริมเชิญค่ะ
จริงๆครับจริงๆอยากจะเสริมพอดีเพราะว่าอย่างเราคุยเรื่องของ SDG 1 กับ 4 ใช่ไหมฮะ
อาที่จริงมัน
คือบางคนในพื้นที่ยังรู้สึกว่าโอเคตัวเองก็ไม่ได้จนนะ
ค่ะ อาใช่
แต่พอถึงเวลาที่จะต้องใช้เงินก้อนทำอะไรบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการศึกษา
อา โอ้ทำไมมัน
ถูกต้องค่ะอาจารย์
ซึ่งมันจะต้องลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเองเนี่ยนะครับ
จะต้อง มันต้อง
อืม
ตรงนี้แหละที่หลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่พอละ
อ
อือ
แล้วยิ่ง
า
ฮึ
เราสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะพบว่านักศึกษามีปัญหาเรื่องของฐานะเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกองทุนกยศ
ต้องใช้เพิ่มมากขึ้น อืม ใช่
อืม
มีปัญหาอันเนี้ยนะฮะเราก็เห็นว่าเป็นปัญหาใหญ่หรือเวลาเราสัมภาษณ์ทุนการศึกษา
ค่ะ ใช่
ถ้านักศึกษาอยู่บ้านเฉยๆช่วยที่บ้านทำงานแล้วก็อยู่ไปวันๆหรือบางคนไม่ได้เรียนโอเคอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าจน
อืม
อือฮึ
อืม
แต่พอต้องใช้เงินในการ
การเข้าถึงโอกาสนะที่มันยกระดับขึ้นน่ะทั้งการศึกษาหรือว่าโอกาสทางสังคมที่เราจะต้อง
ใช่ฮะเรื่องของโอกาสครับ ครับ
active ตัวเองขึ้นมา
ครับ
ใช่
อันนี้มันจะต้องเข้าถึงความรู้และจะต้อง
ครับ ฮะฮะ
มีการศึกษาที่จะมาช่วยยกระดับความคิดของเราในการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างไร
ครับครับ
ใช่ ถูก
นะอันนี้ก็เชื่อมโยงกันนะดังนั้นงานมอวิชาการในปีนี้ต้องบอกว่าขับเคลื่อนสังคมสู่เป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนที่เราพูดถึงคำว่า SDGs นะคะซึ่งมันก็มีหลายเป้าดังนั้น ด้วยความเป็นบทบาทของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แน่นอนว่าเรื่องการศึกษานี้ก็เป็นเป้าสำคัญอยู่แล้วที่เราก็เป็น ภารกิจสำคัญนะเรื่องของการคุณภาพด้านการศึกษาเรื่องขององค์ความรู้ทางวิชาการงานวิจัยการ ไปช่วยสังคมดูแลชุมชนสังคมเนี่ยนะคะดังนั้นอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้เข้ามา สัมผัสมาเรียนรู้นะเราจะมีโซนของการจัดกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่อาคารเรียนรวมตึก 19 นะคะทุกคณะหน่วยงานจะไปอยู่โซนนั้นนะคะแต่ว่าอาจจะมีบางคณะบางหน่วยงานก็อาจจะไปจัดที่คณะของตนเองอย่างของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะส่วนเวทีกลางพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมทั้งบรรยายเสวนาน่าสนใจที่หอประชุมชูเกียรติปิติเจริญกิจมอ.
ปัตตานีมีไลฟ์ให้ชมผ่านทาง PSU ปัตตานีแคมปัสด้วยก็ฝากเรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนนะคะยังมีเวลาในช่วงท้ายอีกสักนิดนึงอยากให้ทั้งสองท่านได้ฝากหรือว่าเสริมอะไรเพิ่มเติมเชิญค่ะ
ครับ ครับก็อาจจะฝากในเรื่องของ SDG นะครับเราคุยกันมาตั้งหลายปีต่างประเทศเขาเริ่มตั้งแต่ปี
ค่ะ
2015 นะครับจะหมดช่วงของการรณรงค์ปี 2030 ก็อีกแค่
ค่ะ
5 ปีนะครับแต่ว่า
5 ปี <chuckles>
ถ้าเรามองตรงนี้ถ้าพูดตรงๆคือยังไปไม่ถึงไหน
ค่ะ อ๋อ
คือวิธีคิดตรงนี้เริ่มจากปี 1994 ที่มี Human
ค่ะ ใช่ ไหม
Development Report เรื่องของความยากจนมาก่อน
ใช่ๆนี่เป็น
อือฮึ
มาเรื่องของเศรษฐกิจที่จะไปแทนที่เรื่องความมั่นคงหรือสันติภาพที่เขาไปคุยประเด็นใหญ่กัน
เป้าหลัก ค่ะ อืม
แล้วก็แตกออกมาเป็น 17 ด้านเอาเป็นมาตรฐานโลกที่จะต้องมาดูว่าแต่ละท้องถิ่นควรจะเกิดมาตรฐานเหล่านี้
ค่ะ
17 ด้าน
อืมใช่ๆ
แต่ว่าในประเทศไทยเองเนี่ยยังคงเป็นลักษณะของการติ๊กในแบบฟอร์มฮะว่าอันนี้
อืม
ตรงกับ SDG ที่ 1 2 3 4 แต่พอถามว่าเราใช้เครื่องมือนี้ในการยกระดับให้บ้านเราได้ตามมาตรฐานโลกที่เขาตั้งไว้เพื่อให้คนอยู่ดีกินดีในทุกมิติเนี่ยเป็นไปได้แค่ไหนนะวันนี้ผมคิดว่าเราต้องทำงานกันอีกเยอะครับมันคงเหมือนของการรณรงค์เรื่องประชาคมอาเซียนในช่วงที่ผ่านมาที่
อา อืม ใช่ ค่ะ ใช่ๆทำให้คิดถึงทุกคนก็จะติดธงติดธงแต่ว่าเนื้อในความเข้าใจ
เป็นแค่การประดับธงนะฮะติดธงแต่พอเราดูเรื่องของไทยกัมพูชาที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าเรายังมีปัญหาความเชื่อมโยงกันในเรื่องของความรู้สึกเชื่อมโยงของประชาชน
โอ้นี่คือโจทย์ท้าทายเลยอืม
อือฮึ
อืม
ความตระหนักในความเป็นอาเซียนร่วมแต่
อือฮึ
ได
SDG เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของข้างนอกฮะมันเป็นเรื่องระดับโลกที่เราทำให้
้ ที่กลับเข้ามาดูข้างในของเราตัว
ใช่ฮะ
อือฮ
เรา
ึ
ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญครับที่เยาวชนต้องมาร่วมงานนี้แล้วก็ทำความเข้าใจกับเรื่อง
อืม อา
SDG แล้วไปสื่อสารกับผู้ใหญ่นะครับ
ใช่อยากให้มาสัมผัสมาเป็นส่วนหนึ่งของเนื้องานเนื้อในซึมซับของ ความยั่งยืนในทุกมิติอย่างที่อาจารย์ฮาฟิซบอกว่ามันต้อง ไม่ได้แค่กรอบที่มันเป็นเป้าๆไปแต่ว่าเราจะเชื่อมโยงในทุกมิติทั้งตัวเรามาเรียนรู้มาสัมผัสมาซึมซับมามีประสบการณ์ร่วมอย่างไรและเชื่อว่าน้องๆก็จะเข้าใจมากขึ้นนะว่าเป้าหมายที่เราจะไปหรือสิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันยกระดับชีวิตเราอย่างไรได้บ้างนะคะในทุกมิติเลยนะนี่ไม่ได้ว่า แค่เรื่องต้องยากจนแล้วต้องมีรายได้อย่างเดียวแต่มันก็ยังไปเชื่อมโยงการศึกษาสังคม
ค่ะ การศึกษา คุณภาพใช่
น้องอามีราจะฝากอะไรเพิ่มเติม
ค่ะก็เช่นเดียวกับอาจารย์ฮาฟิซค่ะก็ในเรื่องของ
ค่ะ
SDG ค่ะก็ ในซุ้มของเราค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของการทำกิจกรรมในเรื่องของการรู้จักเรียนรู้เรื่องของ
อืม
SDG เพราะเราเชื่อว่ายังเรื่อง SDG เนี่ยยังในหลายๆโรงเรียนหรือเยาวชนในหลายพื้นที่ยังจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้ค่ะก็เดี๋ยวเรามา
อืม อา
เรียนรู้กัน
ค่อยๆเรียนรู้กันซึมซับกันไปนะคะจะได้เข้าใจ
ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ฝากกันไว้สำหรับวันนี้แนะนำในช่วงของที่นี่มอ.กับงานมอ.วิชาการนะคะถ้าท่านสนใจประเด็นในเรื่องของ การยกระดับการแก้จนนะคะก็เรียนเชิญได้ที่อาคารเรียนรวมตึก 19 กับซุ้มกิจกรรมของศูนย์ประสานงาน การวิจัยแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการจังหวัดปัตตานีก็จะเจอพี่อเมรารอต้อนรับทุกท่านอยู่นะคะ ส่วนถ้าสนใจในเรื่องของแรงบันดาลใจด้านการศึกษาต่อในต่างประเทศนะคะ แล้วก็คนรุ่นใหม่กับด้านการศึกษาเราจะปรับโหมดทิศทางกันไปทางไหนอย่างไรนะคะ ก็เรียนเชิญได้ที่ศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษานะคะ ที่อาคารเรียนรวมตึก 19 ด้วย เช่นเดียวกันห้อง 19107 นะคะสำหรับของศูนย์สมุทรรัฐนะคะ ก็จะมีสโลแกนบอกว่า Dream Learn and Inspire นะมาร่วมกันค้นหาแรงบันดาลใจสำหรับน้องๆกันได้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยกับรายการที่นี่มอนะคะ วันนี้ก็ น่าจะได้ครบถ้วนในทุกหน่วยงานทุกคณะที่เราได้ติดตามกันมาเป็นซีรีส์ต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ในที่รายการที่นี่มอนะคะ เพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนสำหรับทุกท่าน แล้วก็สามารถชมย้อนหลังได้ผ่านทางเพจ Facebook สถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะ วันนี้ขอบพระคุณด้วยค่ะ ดร.ฮาฟิด สาและนะคะ หัวหน้าศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มอปัตตานีนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้อง อามีราเจเตะนะคะเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานนะคะจากศูนย์ประสานงาน ประสานงานวิจัยนะคะงานวิจัยแก้ไขปัญหาความยากจนจังหวัดปัตตานีที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะหมดเวลาของที่นี่มอนะคะ แต่ว่ายังคงติดตามข่าวสารกิจกรรมกันได้ต่อผ่านทางเพจ Facebook สถานีวิทยุมอปัตตานีและเพจของ PSU ปัตตานีแคมปัสนะคะ ติดตามบรรยากาศกันในวันพรุ่งนี้กับงานมอวิชาการปี 2568 วันนี้เราทั้ง 3 คนลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช